ครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวเร่ร่อนก็ได้ ข้าวกล่องข้าวมันไก่ของบ่าวเร่ร่อน แล้วก็มีเพื่อนๆแม่ค้าตลาด ฝากข้าวเหนียวหมูทอดมา ไปทำบุญกับบ่าวเร่ร่อนครับแล้วก็มีข้าวกล่อง 2-3 กล่อง แจกเหมือนเดิมครับ ไปดิ
ไป
ฟรีครับ ใช่ไหม FC ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคน วันนี้ ฉันมาขายข้าวมันไก่ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่ตี 4เลยตั้งแต่ตั้งร้านเลยพี่น้อง ขายของได้แค่ทุนคืนพี่น้อง ขายของก็ ไม่ได้กำไรแล้วพี่น้องวันนี้ ข้าวมันไก่ก็เหลือเต็มเลยพี่น้อง พอดีมี แม่ค้าที่ใจบุญ ก็ฝากมา แจก คนเร่ร่อน จ้ะ เดี๋ยววันนี้ฉันเอาข้าวมันไก่ไปแจกเพื่อนฉันพี่น้อง เหมือนเดิมพี่น้องแจกในเมืองจ้ะ ไปพี่น้อง นี่เดี๋ยวดูข้าวมันไก่พี่น้อง นี่พี่น้องเต็มเลย มีไก่ต้มไก่ทอดมีผัดกะเพรามีข้าวเหนียวหมูทอด ไปแถวสวนสาธารณะเหมือนเดิม เขามีหลายกล่องเลยครับวันนี้ฝนก็ตกตั้งแต่ตี 4คือแบบว่า ผมก็ขายแค่ทุนคืนน่ะพี่น้อง ทำไรไม่ได้ช่างหัวมัน วันไหนได้ก็ได้วันไหนไม่ได้ก็ ทำบุญพี่น้อง ไปนี่ก็ฉันเข้าบ้านเอาของมาเก็บ เรียบร้อยแล้วเราก็เดินทาง เข้าไปในเมือง แหล่งที่มีคนเร่ร่อนเยอะๆพี่น้อง ก็น่าจะไปถึงก็ประมาณเที่ยงพอดีหรอกพี่น้องเขากินข้าวเที่ยงกัน ข้าวกล่องประมาณ30กว่านะครับพี่น้อง ข้าวมันไก่ประมาณ20ข้าวเหนียวหมูทอด ประมาณ6ห่อแล้วก็มี ข้าวกล่องผัดกะเพราอยู่3กล่อง4กล่องที่พ่อค้าแม่ค้าเขา ฝากมา เราก็จะไป แจกเพื่อนๆคนแรกเอาไป1กล่องพี่น้อง เอากล่องนึงนะ ครับนี่ครับกินเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เราก็ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็มุมหน้าดำเรียบร้อย พี่น้องเราเข้าไปให้แก นี่เขานี่ไปที่ให้ดีกว่าเนี่ยผัดอะไรเนี่ย ผัดกะเพรา ถั่ว ขุนเข่าฝาพี่น้อง เอาเข้าไปแกแล้วพี่น้อง